ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Line Rangers Season 2 อีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิป Line Ranger ของผมนะครับที่ไม่ค่อยได้อัพลง YouTube Channel ของผมเลยนะก็พอดีช่วงนี้งานยุ่งนิดหน่อยครับ เพราะมันจะใกล้ที่จะสอบแล้วนะครับ งานช่วง final นี้ค่อนข้างเยอะมากครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มต้นเดือนใหม่กันนะฮะ เป็นเดือนเมษนะครับ หรือว่าเดือนพฤษภาคมนะฮะ ก็มีอัปเดต Ranger ใหม่มาครับ เช่นเดิมครับ สาเหตุที่แบบคลิปนี้ผมเอามาเปิดกาชาช้านะครับ ก็เพราะแบบผมจะรอวันอาทิตย์นะฮะว่ามันจะมีวัน Leonard Day หรือเปล่า สรุปแล้วก็ไม่มีนะครับ เงียบกริบเลยฮะวันอาทิตย์นี้นะ ไม่มี Super Leonard Day นะครับ เสียดายมากครับ น่าจะมีสักหน่อยเนี่ยมันจะได้คูณกับกิจกรรมที่ 6 ดาว 7 ดาวคูณ2ไปอีกนะ มันก็อาจจะได้แบบกบแดง 8 ดาวก็เป็นได้นะแต่แม่งก็ไม่มีนะ เสียดายนะ แสดงว่าเกมเขาฉลาดนะครับ ไม่ให้มีเพราะมีถ้ามันแบบมันจะกลายเป็นแบบโบนัสซ้ำซ้อนมากครับ โอเค แล้วตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับสำหรับกาชาเดือนนี้นะครับ 10+2 ครับ 300 เม็ดนะครับ ก็คือจะได้ Ranger 7 ดาวนะครับ 1 ตัวแน่ๆนะครับ คงจะออกมาเพื่อแบบสำหรับคนที่แบบบ่นกันนะว่าเปิดแล้วผมเห็นได้ 7 ดาวเนี่ย มี 7 ดาวคูณ 2 หรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างนี้นะ ไม่เคยได้เลย คือได้แน่ๆครับ อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ รับประกันการันตีนะ แต่ผมเห็นเพื่อนๆที่เขาเปิดไอ้ 10+2 มาเนี่ย ส่วนมากก็จะได้แต่กบแดงนะ 7 ดาว ซึ่งถ้าไม่มีตัวดีๆ ใหม่ๆ อะไรเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะ แล้วนี่ฮะก็จะเป็น Power Up Ranger Event นะครับ ก็จะเป็น Ranger ที่ตัวใหม่นะครับ 2 ตัวนี้นะ 8 ดาวนะ แล้วก็จะเป็นไอเยลโล่นะครับ เป็น 7 ดาวนะ แล้วก็ไอตัวนี้อะไรอ่ะ มวยปั้มอ่ะ เวอร์แชมเปี้ยนสนายอ่ะเหรอ อ่านถูกก็ไม่รู้นะ แล้วก็ตัวมันฝรั่งทอดกรอบเฮลิคอปเตอร์นะ ไอตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะไอตัวนี้นะ5 ดาวนี่นะ สมัยนี้เขาเล่นกัน 6 ดาวขึ้นอยู่แล้วนะสำหรับเดือนนี้นะครับรู้สึกว่าจะแปลกกว่าเดือนที่มันผ่านมานะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มนะครับ ไม่ใช่เป็นพลังโจมตีคูณ 2 เหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ แต่เดือนนี้นะฮะก็จะเพิ่มพลังชีวิตครับคูณ 3 ครับ ก็คือพลังโจมตีเท่าเดิมมาแต่เลือดโหดขึ้นคูณ3นะเอ้ยเลือดมากขึ้นไม่ได้โหดขึ้น <laughs> พูดผิดพูดถูกคือช่างแม่งฮะ แล้วก็ Ranger ใหม่ฮะเห็นก็บอกว่าไอตัวเป็ดเนี่ยโกงนะ AK นะ แต่ตัวนี้ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับไอตัวสกีไรเดอร์มูนนะแต่ 8 ดาวโหดกว่านะถ้าเป็น 7 ดาวก็กากๆอยู่นะ ก็อุตส่าห์เก็บเพชรมาตั้งเกือบเดือนกว่าๆนะครับ เดือนครึ่งกว่าๆได้ไหมครับ เกือบ 2 เดือนได้ครับ ถึงได้มา 800 เม็ดนะครับ จำได้ว่าครั้งที่แล้วที่ผมอัดคลิปไปนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนะที่ผ่านมานะเปิดกาชานี่แม่งไม่ได้ตัวใหม่เลยครับมีแต่ตัวเก่าๆแล้วก็จะมีแต่ตัว 5 ดาวกากๆโง่ๆนะ เหมือนแบบ เป็น Ranger ยุคดึกดำบรรพ์นะครับที่แบบตั้งแต่ patch season 1นะฮะได้มาทิ้งร้องไห้เลยตอนสมัยนั้นจำได้ฮะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่มีที่ที่จะใส่นั่นด้วยนะ ช่องมันเต็มมันช่องไม่พอให้น้อยมากอ่ะ250มันน่าจะขยายได้นะครับเนี่ยไม่พอนะไม่รู้จะขายตัวอะไรดีนะผมอยากแบบ ไอ้พวก2ดาว3ดาวพวกนี้นะก็จะ สะสมไว้นะฮะเอา ruby นะ5ดาวเอ้ย5 ruby นะไม่รู้จะขายตัวไหนเนี่ยทำไงดีอะเปิดไม่ได้ครับเนี่ยเพราะมันเหลือแค่4ตัวในช่องว่างนะฮะ1ดาวนี่ master แล้วก็ขายทิ้งไปก็ได้ฮะโอเคอันนี้ก็อีโวไปก็ได้ฮะเดี๋ยวดูก่อน อีโวไปก็ได้ครับ <laughs> อีโวแล้วก็ไปรวมร่างช่วงนี้ก็ตัดออกไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขอมาเคลียร์ Ranger ก่อนแล้วกันวันนี้มีแววจะได้เปิดแค่ครั้งเดียวครับ12ตัวหรือเปล่านะเพราะที่มันเต็มนะไม่รู้จะขายตัวไหนดีนะไอตัวพวกนี้ก็จะเก็บมา อัพไปเป็น master ก่อนครับแล้วค่อยจะขายหรือว่าจะมารวมร่างอีกทีก็ว่าไปนะจะพยายามที่จะแบบเก็บ ruby นะสะสมไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะ โทรี่นี่ขายไปก่อนเลยก็ได้เกะกะโอ้โหแล้วก็คันแดนครับขายเลยครับเอ้ยไม่ ดันแคร์ไม่ได้คันแดนถุย <laughs> เรียกสลับ เอาเหลืออันเดียวพอหรือเปล่า แต่จริงเอามารวมร่างได้เนี่ยช่างแม่งฮะขายไปแล้ว อันนี้ยังอีโวไม่ได้ครับขายเอาเงินดีกว่าฮะแล้วก็คุกครับคุกผมเก็บไว้เยอะเลยฮะสมัยก่อนนะที่เล่นด่าน ไอ้ด่านที่ได้แซนนะฮะ192ครับ ที่เป็นด่านบอสนะฮะแล้วนี่เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยเกะกะนะเอามาอัพแม่งเลยฮะ สารอัพเวลเต็มแล้วเนี่ยตั้ง3ตัวนะไอ้คากนะเสียเงินเยอะแม่โอ้โหไม่เป็นไรฮะช่างมันเถอะแล้วนี่โอ้โหอะไรเนี่ย อัพทำไม2ตัวอย่างงี้ กบแดง4ดาวก็เยอะเหมือนกันเนี่ย น่าจะใช้ซะบ้างนะครับ ผมก็อยากจะเอาไปตัวมูลนะครับมูลหน้ากากดำไงมูลชุดดำผู้ผิดนะใกล้ได้มา super master แล้วช่างมันเถอะ โคบี้ครับขายแม่งครับเกะกะครับมีเต็มแล้วนี่เลิกล็อกเนี่ย ก็ทำรีวิวไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดต่อขี้เกียจตัดต่อนะครับ <laughs> ก็เลยทิ้งไว้ดองไว้นานครับไปสำหรับตัวโคบี้6ดาวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วด้วยนะแล้วตอนนี้เราก็ได้เลิกแล้วนะครับได้เลิกคลิปไปแล้วโอเคแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผู้เล่นเนี่ย ได้เลิกเปิดกาชานะครับ300 เม็ดนะครับจะเปิดทีนึงแม่งใจหายว่าเอาเลยนะแม่งเปิดทีนึง300 เม็ดแล้วถ้าไม่ได้อะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยครับมีลองครับจริงๆผมไม่หวังมากครับ ผมหวังเอาตัวเก่าๆก็พอไอ้บริหุ่นยนต์ก็ได้ครับแค่นี้ก็ปลื้มแล้ว ไม่หวังตัวใหม่นะฮะเอาหรือยังหรือจะเป็น5+1ดีฮะไอ้นี่มีโอกาสที่จะไม่ได้7ดาวอยู่นะครับเพราะผมเปิดครั้งที่แล้วมาจำได้ว่าได้7ดาวมาแค่ครั้งเดียวตัวเดียวไม่ใช่ครั้งเดียวตอนนั้นเปิดไปจำได้ว่าประมาณ3ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับน่า3รอบอย่าช้าทีเปิดเลยกัน โอ้ย หายไปแล้ว300 เมตร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับใจไม่อยู่เหนือตัวตัวแรกครับ ตัวแรก โอ้โหปิ้นเจมมาทำห้อง ตัวที่สอง โอ้ยเนี่ยแหละกำลังต้องการครับไอตัวนี้นะแม่งมาเลยครับ แต่มันมี drop นะครับ5ดาว2ตัวแล้วเนี่ย BVL สวยแล้ววันนี้นะแม่งตัวที่3 โอ้ยกูเพิ่งขายทิ้งไปเมื่อกี้นี้มึงมาทำไมเนี่ยฮะ แล้วมาอยู่ในกาชาได้ไงเนี่ยไอตัวเนี้ยแม่ง เฮ้ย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 5 ดาว4ตัวแล้วมึงโหยซอนโอ้ย กูเอา6ดาวดีกว่าไหมมี drop นะฮะใน step พิเศษเอามาทำไมต่อมาตัวที่5มั้งครับ โอ้โหมึงครบชุดเลยฮะเครียดเลยครับ ไม่อยากเปิดต่อแล้วว่ะ เฮ้ยมันลี่นี่มันอยู่ในด่านธรรมดาครับ ด่านหลังๆหน่อยอ่ะด่านอะไรไม่รู้เนี่ย200กว่าๆครับแม่งมาทำไมเนี่ยต่อมาตัวที่เท่าไหร่ปะ ลืมนับตัวแม่งเลยเปิดได้หา5ดาว น่าจะประมาณ5ตัวหรือ6ตัว5ตัวมั้งเรามาตัวที่6มั้งครับอ่ะ โอ้โหเป็นปื้มครับ AK มาครับตัวนี้ skill จำได้ว่า skill มันโกงครับค่อนข้างโกงฮะแต่เสียดายได้แค่6ดาว <laughs> แย่แต่ก็ดีครับได้ตัวใหม่ครับเครียดเลยครับตอนแรกมาถึงต่อมาครับ โอ้ยโอ้ซุปเปอร์เดียวนาดครับโอ้โห บอกแล้วไงครับว่าคนอื่นนี่ครับที่เปิดไอ้10+2เนี่ยนะได้ซุปเปอร์เรียวนาด7ดาวกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะสำหรับ7ดาวนะฮะแล้วต่อมามาลุ้นกันนะว่าจะได้หรือเปล่าแต่ยากนะครับเพราะมันออกมาแล้วครับ การันตีว่าการันตีแค่ตัวเดียวฮะอย่างน้อยฮะตัวเดียวแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้7ดาว2ตัวแล้วฮะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยลองครับ โอ้โห คิลเลอร์ชิชินะตัวนี้ skill เป็นไงยังไม่รู้เลยนะตัวนี้นะต้อง up เป็น7ดาวหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่มีนะเปิดต่อเอ้ย โอ้โห5ดาวมาแล้ว6ตัวแล้วมึงเฮ้ย อยากถามมาได้ว่าไอ้กิจกรรมอ่ะไอ้6ดาวกับ7ดาวคูณ2เนี่ย rate มันมีปะเนี่ยหรือว่าเป็น rate ปกติครับเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราเปิดช่วงหมดกิจกรรมไปแล้วต่อมาครับ เจนทแมนเจมมาทำหาคือพยายามจะไม่หยาบนะครับเนี่ย แต่มัน ไม่ไหวครับแม่ง ขอแบบบนยาวนะช่วงนี้นะแม่งอะไรเนี่ย5ดาวมาโอ้โห ดวงไม่มีสำหรับผมนะฮะ โชคดีที่แบบได้ AK มาตัวเดียว <laughs> ไม่คุ้มอ่ะ ขาดทุนกันตอนนี้ครับย่อยยับเลยฮะตอนนี้ ประมาณ กี่ตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่นับน่าประมาณ9ประมาณตัวที่10เอ้ย ว้ายแท็กซี่ไฟเตอร์เอ็ดเวิร์ดอ๋อ เป็นตัวที่อยากทำ8ดาวมากครับตัวนี้ครับ skill โหดมากครับคือแบบผมเจอตัวนี้ใน PVP นะฮะโอ้โห สู้ไม่ได้ครับ8ดาวนะฮะโอ้โหสู้ยากมากครับเพราะเป็นตัวที่โหดมากครับ skill มันแรงมากจริงแล้วก็จำได้ว่าก่อนที่จะเปิดเนี่ยผมพูดว่าอยากได้ตัวนี้นะแล้วมันก็ได้ขึ้นมาจริงครับสุดยอดเลยครับ ครั้งที่แล้วไม่ได้นะครับไอ้ครั้งที่เดือนที่แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วครับจริงๆครับ7ดาว2ตัวครับครั้งนี้นะโอ้ ดีดีดีชอบชอบชอบ มาครับน่าจะ เหลือตัวมั้งหรือว่า2ตัวเนี่ยท้าย มันลี่ครับมาแม่งดูโอเลยนะ โอ้ นี่นะเดี๋ยวมานับกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับโอเคมาดูก่อนนะครับอาจจะมีเปิดครั้งนะครับ อาจจะมีเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ30 เม็ดนะไอ้300 เม็ด เศร้ามากเลย เนี่ยมาถึงก็อะไรอะปิ้นเจมเลยนะแล้วก็ซอน นะแล้วก็เจมไออะไรก็ไม่รู้นะเจทแมนเจมนะครับ ไอเนี่ยมูนนะมาร์คมูนนะแล้วก็สุดยอดจริงครับคือเอ็ดเวิร์ดนะ7ดาวนะครับเดี๋ยวนับกันก่อนนะครับ5ดาว8ตัวครับแล้วก็6ดาว2ตัวแล้วก็8ดาวอีก2เอ้ย7ดาว2ตัวพูดผิดพูดถูกไหมแม่งตอนนี้เริ่มมึนนะครับสำหรับที่ได้5ดาวไปจนดาวเต็มหัวตอนนี้นะสตันไปเลยทีเดียวโชคดีครับที่ได้นี้มานะครับเดี๋ยวดูก่อนครับว่าถ้ามี7ดาวอีกในครั้งหน้านะครับสำหรับกบแดงนะครับก็อาจจะมาอัพไอ้เซ็กซี่เอ็ดเวิร์ดให้เป็น8ดาวนะอยากมีตัวเทพกว่าเขาบ้างแม่งไม่มีเลยนะเพราะตอนนี้ผมมีแค่ ล็อกเลยนะฮะเดี๋ยวแม่งกดขายทิ้งเหมือนครั้งที่อัปเดต patch ใหม่ 2.1.1 นี้โอ้โหตายหาเลยครับเศร้าตายเลยนะนี่เหมือนกันครับล็อกไว้ก่อนเนี่ยชี้เป็นไงวะเนี่ยอ๋อจริงด้วยครับ7ดาวซูเปอร์พัน skill มันน่าจะเหมือนไอ้บาวนักฆ่านะบาว killer killer บาวช่างมันเถอะน่าจะไม่ค่อยดีนะครับคนไม่ค่อยใช้กันนะไอ้ชี้เนี่ยล็อกไปแค่นี้ก็พอนะที่เหลือค่อยไปไม่ล็อกมันช่างมันเถอะ5ดาวกากขายทิ้งก็ไม่เสียดายเนี่ยเวลาคลิปค่อนข้างยาวครับเดี๋ยวมาเปิดกันต่ออีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับจะเปิดอีกครั้งนึงครับแล้วก็จะเหลืออีก200เมตรเก็บไว้เดือนหน้านะครับมาเปิดใหม่นะแต่สำหรับวันนี้ผมรอเกอร์นะแม่งอย่างที่บอกไปนะว่าวันนี้น่าจะมีซูเปอร์เรียวนาด day นะครับแต่ไม่มีนะโหอยากจะลุ้น8ดาวสักหน่อยนะแล้วก็ได้7ดาวแน่ๆ1ตัวอะไรอย่างงี้นะไม่มีนะเสียดายมากครับไม่นั้นก็คงได้เปิดไปตั้งแต่วันต้นๆที่อัปเดตใหม่แล้วนะเสียดายเดี๋ยวเรามาเปิดกาชามิตรภาพสะเดาะเคราะห์ก่อนล้างซวย หรือว่าจะซวยหนักกว่าเก่าเนี่ย มาครับอย่าให้ช้าทีครับเดี๋ยวคลิปยาวแล้วนะตอนนี้นะ มูไปมากนานไปหน่อยนะ อะไรมาก็มาครับไม่รู้กันนะไม่อยากพูดแล้วตอนนี้นะเปิดอย่างเดียวว่าตอนนี้กดแล้วกันกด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 โอ้มือแข็งครับนิ้วแข็งกดไม่ไปกดกดกด กดครับกดครับ ตัวแรกตัวแรกตัวแรกแรก ไอ้มันลี่ ตัวที่สอง โอ้ยไอ้ห่าตัวที่สาม ยังซวยอยู่นะครับ โอ้ชุดเก่ามาครบชุดเลยฮะต่อมาตัวที่สี่มาครับมวยไทยเห็นว่าผมอยากได้ไงเลยมาแล้วก็เอามาทำไมเนี่ย5ดาว4ตัวติดแล้วครับ5ดาวต่อมาครับตัวที่5โอ้ยซวยเหมือนเดิมครับ5ตัวติดครับตัวที่6โอ้ยผมมีแล้วว่าซูเปอร์มาสเตอร์7ดาวมาทำหายเนี่ยล็อกเกอร์แซนอีห่าเอ้ยแล้วก็มีให้ drop ด้วยโอ้ตายแล้ว6ดาวแต่เฮงซวยครับกูขายทิ้งโชยตัวนี้หรือว่าจะเก็บซูเปอร์มาสเตอร์2ตัวแม่งกดต่อไม่ไหวแล้วตอนนี้ครั้งนี้แย่หนักกว่าเก่ามากเลยครับโชคแม่งหายหัวไปหมดเลย ฮิปฮอป โอ้ยฮิปฮอปกูจำไม่ได้นะมันเคยมีเนี่ย ต่อมาก็มีลุ้นอยู่ตัวเดียวครับ7ดาวครับมันต้องมีแน่ๆครับ1ตัวแต่ยังไม่ออกนะฮะลุ้นว่าเป็นตัวอะไรครับก็ไม่รู้กันเนี่ย กดไม่ถูกแล้วจำไม่ได้ครับตัวที่ไหลว่าได้ยากจัดนะครับเดี๋ยวค่อยมาทักกันตอนหลังนะต่อมา อ๋อ ก็ยังดีอะได้ตัวใหม่มา ก็ถือว่าใหม่อะ ตัวนี้เป็นตัวสายอะไรจะไม่ได้อะสายฮิวหรือเปล่าไม่รู้ลืมแล้วช่างแม่งฮะเอามา ไอเอลินโอ้ตัวนี้ผมกะจะไม่ใช้นะครับเพราะมัน6ดาวนะเป็นตัวอะไรก็เป็นตัวช็อตสายฟ้าครับโกโลกลาครับไม่ค่อยมีคนใช้กันนะสำหรับไอตัวนี้นะแค่เก็บสะสมนะแต่ไม่ได้เก็บเอามาใช้นะ คือพูดง่ายๆตอนนี้คือซวยกว่าเก่าครับซวยกว่าที่ผ่านครั้งแรกนะครับดวงผมหมดแค่นี้แล้วพูดตามตรงต่อมาครับใกล้จะหมดแล้วครับ7ดาวยังไม่ออกครับตอนนี้ ต่อมา โอ้ พอดีครับผมได้นะ7ดาวนะ แต่อันนี้ก็ไม่ดีครับแม่ง drop มี drop ในด่าน stage พิเศษนะครับ โอ้แย่จัง ต่อมา7ดาวน่าจะออกแล้วครับ น่าจะเป็นตัวหน้าหรือ หมดยังไม่รู้จะไม่ได้ เปิดครับ โอ้ย floating bow แต่อยากได้เอเวอร์หุ่นยนต์น่ะ7ดาวอ่ะ ดีกว่านะครับไอ้นี่มันเหมือนจะไม่ค่อยดีนะพลังโจมตีมันน้อยกว่านะครับเอเวอร์หุ่นยนต์นะครับเป็นตัวแบบสายทะลวงเหมือนกันนะเสียดายแต่ผมก็ยังไม่มีนะตัวนี้ attack มันน้อยอ่ะนะเอเวอร์หุ่นยนต์ดีกว่านะครับเอายังมีตัวนะโอเคเปิดครับน่าจะเป็น5ดาวชัวร์ นั่นไงไม่ทางขาดคำเลยซูเปอร์เรียวนาด7ดาวได้จริงครับตัวนึงครับ สุดยอด ซวยกว่าเก่าว่าซวยซวยครับมีแต่คำว่าซวยครับคลิปนี้นะเดี๋ยวมานับกันครับว่าจะไม่ผิดว่าได้5ดาวน่าจะ8ตัวเหมือนเดิมจะไม่ผิดนะฮะแล้วก็ได้ไอ้6ดาว3ตัวมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะนี่เดี๋ยวนับก็ได้ครับจริงด้วยครับพูดถูกครับ6ดาวมี3ครับแล้วก็7ดาวมี1อะ5ดาวก็เหมือนเดิมครับ5ตัวครับโง่ๆเลยกูจะขายทิ้งเลยเนี่ยก็ได้มา AK โง่ๆมาแค่ตัวเดียวเลยนะฮะเอามาก็ทำประโยชน์ไม่ได้อีกนะฮะ เพราะเป็นสาย balance ครับคือต้องอัพเป็น8ดาวมาถึงจะทำประโยชน์ได้นะสำหรับตัวนี้นะ มาชมความสวยเสร็จแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ